กิจกรรมเอามื้อครั้งที่สองปีนี้ พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติชุมชนต้นน้ำน่าน ซึ่งเข้าร่วมโครงการแปลงต้นแบบพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล พื้นที่ สิบห้า ไร่นะคะวันนี้ก็มีกิจกรรมเอามื้อ มีกิจกรรมหลักๆอยู่คือปลูกผัก ปล่อยปลา ทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ปุ๋ยแห้งนะคะ แล้วก็ปุ๋ยน้ำก็คือน้ำหมักสมุนไพร เจ้าของพื้นที่ก็จะได้งาน ที่นี่ก็จะได้ได้แปลงผักแล้วก็ได้ทำปุ๋ย แล้วก็ได้น้ำหมักสมุนไพร คนที่มานี่ก็เขาก็ได้ช่วยทำงาน แล้วก็ได้ได้เพื่อน แล้วก็มาเติมความรู้สำหรับคนที่ยังไม่แม่นไม่ถนัดนี่ก็มาพัฒนาตัวเอง มาเติมความรู้ ไม่ได้ความรู้เฉพาะส่วนที่เอามื้อสามัคคี แต่ว่าเป็นความรู้ส่วนที่เครือข่ายแต่ละคนทำอยู่แล้วมีการแลกเปลี่ยนกัน แล้วก็ที่สำคัญคือกิจกรรมเอามื้อเวลาทำขึ้นเนี่ยมันทำให้คนเกิดความ ความชำนาญในการที่จะอย่างกรณีที่เราทำเนี่ยเป็นการทำปัจจัยการผลิตที่จำเป็นในการทำโคกหนองนา เราทำไม่ใช้สารเคมีเนี่ยเราต้องสร้างปุ๋ยเอง ทั้งปุ๋ยแห้งปุ๋ยน้ำอันนี้ค่ะ คนที่มาร่วมเนี่ยกลับไปทำพื้นที่ของตัวเองให้สมบูรณ์ขึ้น หัวหน้าส่วนราชการทั้ง กรมพัฒนาชุมชนทั้งระดับจังหวัดระดับพื้นที่ แล้วก็พี่น้องครัวเรือนต้นแบบระดับตำบลและเครือข่ายในน่านทั้งหมดที่ทำโคกหนองนา โดยหลักการง่ายๆก็คือหิ้วปิ่นโตเอาอาหารมากินร่วมกันหิ้วถุงโพปิ่นโตโชว์ถุงผ้า มีการเอาอาหารหลากหลายมากินกันก็สนุกสนานมาก เพราะว่าเอามาอย่างหนึ่งแล้วกินยี่สิบอย่างเลยเนี่ยนะคะ แล้วก็หลังจากกิจกรรมเอามื้อกินข้าวแล้วก็มีการประชุมเครือข่ายประชุมเครือข่ายก็จะเป็นการกระชับองค์กรภาคภาคระดับจังหวัดนะในเครือข่ายของเราทั้งจังหวัดนี้ก็มีการประชุมสรุปความคืบหน้า แล้วก็วางแผนการเอามื้อครั้งต่อไปที่จะเกิดขึ้นที่น่าน
เห็นประจักษ์ยิ่งยิ่งกว่าภาษา แผ่นดินธรรมเลิศล้ำทรัพย์สินนานา อยู่ดีกินดีทั่วหน้าศาสตร์พระราชาโคกหนองนาโมเดล พอเพียงเพียงพอต่อคนทั้ง